สวัสดีครับก้องกานครับผมเป็น artist ครับ จุดเริ่มต้นเหรอครับ จริงๆก็เป็นแบบเด็กที่ชอบงานศิลปะอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะครับผมตอนเรียนก็เรียนคณะศิลปะครับ แล้วก็มาทำงานจริงจังตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศครับผมเริ่มทำเป็น street art เป็นก้องกานสนุกไหมก็สนุกนะก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้แบบมีความสุขซะทีเดียวนะ มันก็แบบเข้มข้นอะถ้าพูดถึงงานพี่อาจจะเป็นเรื่องของเออความเป็น freedom อะครับผมเพราะว่าพี่เริ่มงานจากความเป็น depressed แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีทางออก แล้วก็เห็นสังคมที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะมีปัญหามีปัญหามากมายครับ ดังนั้นงานของพี่จะจะเน้นเรื่อง message เกี่ยวกับเรื่องของอิสรภาพ แรงบันดาลใจเหรอครับผมส่วนมากก็อยู่กับเรื่องของตัวเอง แล้วก็เรื่องของสังคมที่เราอ่านหรือเราพบเจอมานะครับ จริงๆก็คือชอบงานทุกชิ้นของตัวเองที่ทำครับผมพี่เคยมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือว่ามีคนที่ depressed เขามองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาในมุมของว่าการหาทางออกในชีวิตการที่เรามีความหวังที่จะออกไปเจออะไรที่มันดีขึ้น ซึ่งซึ่งพี่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรือ depression ขนาดนั้น แต่คือหมายถึงว่าเราทำงานผ่านความเศร้าผ่านปัญหาของสังคม ดังนั้น พี่ว่าถ้าคนที่สัมผัสได้เขาจะรู้สึกว่างานนี้ไปทัชแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาได้ครับ
ตอนนี้มีโปรเจกต์ Pollution Exhibition ครับผมจัดกับน้องที่เป็นช่างภาพชื่อน้องบอลครับจัดที่ River City ครับผมเป็นเหมือน art ที่เหมือนเอาคนเข้าไปอยู่ได้แล้วให้เหมือนสิ่งแวดล้อมที่เป็นงานของเราอะทำให้คนรู้สึกอะไรอะนะครับเป็นเหมือน engagement เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ interactive art นะครับผมศิลปินรุ่นใหม่เหรอจริงๆพี่ว่ามันก็ถ้าถ้าพี่คิดนะมันก็อาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่นะแต่ถ้าพี่รู้สึกว่าถ้าถ้าศิลปินควรจะมีเหรอครับก็พี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความตั้งใจทำงานมากกว่าแล้วก็ความมีวินัยครับผม